ดวงชะตานะคะ ประจำวันนี้นะคะ และคำทำนายจากไพ่ Jitdermtae คุณได้รับข้อความว่า ก้าวหน้าค่ะนั่นหมายถึงเรื่องของการงานหรือการกระทำจะมีความเติบโตก้าวหน้าในสิ่งที่ทำได้ปรับเปลี่ยนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับการโปรโมทสมัครงานติดต่องานไว้ก็มีแนวทางที่ดี หรือพบช่องทางลู่ทางที่ดีอะไรบางอย่างในเรื่องของการงานเกิดขึ้น ได้ใช้ทักษะความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ค่ะ การเงินค่ะ ได้ใช้ทักษะความรู้ความสามารถที่มีในการสร้างรายรับรายได้ หรือมีโชคด้านการเงิน เจรจาเรื่องการเงินใดๆแนวโน้มก็มีความสำเร็จดวงการงานการเงินเปิดทางค่ะ ความรักคนมีคู่เป็นช่วงเวลาของการช่วยเหลือกันนะคะ ส่งเสริมกันผลักดันกันสนับสนุนกันที่ทำความรักเติบโตมั่นคง ให้เปิดใจนะคะ ฟังกันและกันให้มากขึ้น จะทำให้ความรักนะคะ อ่อนโยนแล้วก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นค่ะ ความรักคนโสดค่ะ มีใครบางคนชัดเจนในเรื่องการแสดงออกจริงจัง และก็ห่วงใยคุณ มีโอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้ทำความคุ้นเคยในเรื่องของความรัก หรือความสัมพันธ์ที่ดีที่ปรารถนาให้เกิดขึ้นได้